โอ้ยมาครกใหญ่ๆครับพี่น้องหล่นบ่ โอ้ย โอ้ยลงบ่ เปิดบ่
เอาอีกสั้นอีก
โอ้ย ตำสะไบนางกุ้งสุกครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้ได้ตำสะไบนางโต๊ะคือยังเป็นทรงซีหล่มๆ <laughs> ตำสะไบนางครับพี่น้องกุ้งสุกนะครับ ห้วยผู้ใดเราไม่อยู่ข้างหลังนี่ <laughs> สวัสดี FC ก่อนลูก จัดเลยแม่น้องลูกกี้นะครับเบิ่งเด้ออย่าต้องโตแห้งมันสิล่ม
ใส่ผักกระเฉดน้ำใส่เม็ดกระถิน
แม่น้องลูกกี้ตำสู้กินครับมื้อนี้ ลูกกี้ก็บ่ได้ไปโรงเรียนปวดหัวบ่สบายว่าซั่นเพิ่นว่า
ติดไข่จากแม่บ่จักแม่ก็ติดไข่จากพ่อ พึ่งซวงค่ะพี่น้อง
และพ่อล่ะติดไข้จากผู้ใด
ไม่รู้
ใส่เบิดเฮือน กรุบๆแซ่บๆครับ จัดเลย
แซ่บ
แซ่บจัดจัด ตำแบบ น้ำหลายๆจักหน่อย น้ำมันจะใส่บ่ติ ลวกสะไบนางนี่ครับ เวลาลวกมันจะดูดน้ำจักหน่อยนะครับเอามาตำ สุดยอดดีๆ
เผ็ดส่วงไข่เลย
ใส่ผักกระเฉดกระแซบเนาะ หันเข้ามา มันจะหันหนีเถอะจังได๋
ยังมี
กัดมะระใส่นำ ขมอำลำ
มันสิขมเข้ากันกับอันขมปากอยู่
สดใส่คำใหญ่ๆ
ผักกระเฉดก็เลือกเอาแต่อันตัวที่มันอ่อนๆ
จั่งแซ่บอ่ะ
จั่งอ่อน แซ่บปะ
แซ่บ
ลองว่าบ่แซ่บเบิ่งติ อะไรลูก
เกิดมาเพื่อ ขอท่านผู้ชม โอ้ เบิ่งอ่ะ พุ่น
เยี่ยมเลยลูก เก่งค่ะวะ
กินคำใหญ่วานพอเว้ย ระวังติดคอเด้อลูก
ลูกไผ ลูกเส้นสวยเด้นี่ แซ่บบ่ บุ้ย มันหย่องคือพ่อคัก
แซ่บอีหลี น้ำพรุ่งนี้ปัดเสิร์ฟ
สดๆ แล้ว สิเบิดแล้ว หน่วยไหนหน่วยนั่น ขมอำลำ
ขมอำลำ หูเราแกะแกะ
บ่ทันได้หูลั่นอยู่เนี่ย หลายมื้อละ
หูเติง
ยาว ยาว ยาว
อร่อยไหมลูก
หูเติงได้ใครอ่ะ หูเติงได้พ่อ หรือแม่ ได้เลย
เทิงกินเทิงเอื้อมบาดนะพุ่น หอนเบิด
เอาเลย เอาเลย บ่ไหวแล้ว
ได้แล้วลูกชาย
เบิด
แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง
ยามถามมันว่าบ่อยากติ เห็นพ่อกับแม่กินแล้ว มาหยิบตัวที่ตำแล้วไปล้าง
เอานะเนาะ
พอละ
แซ่บ
บ่ไหวแล้ว
เอาปิดนะ ฝากท่านผู้ชมขอบคุณเพิ่น
ค่ะพี่น้อง ฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินเที่ยวกับเราบายเพกให้เพกนำเด้อค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามทั้งช่องบ่าวเชนแล้วก็ช่องเพกเด้อค่ะ แล้วก็
เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์
ทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้เพกกับบ่าวเชนก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ